อยู่กันที่โครงการประตูระบายน้ำภาษีเจริญนะครับตำบลตลาดกระทุ่มแบนนะครับ ก็มาดูการระบายน้ำเมื่อกี้ได้คุยกับหัวหน้าชลประทานที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ มีการเปิดเครื่องสูบน้ำนะครับ1เครื่องนะครับ เดินเครื่องทั้งวันเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ฝั่งแม่น้ำท่าจีนน่ะระดับน้ำค่อนข้างสูง แต่ว่าระดับน้ำที่อยู่ฝั่งคลองภาษีเจริญเนี่ยตอนนี้หน่วยอยู่ที่ประมาณ 0.4 เมตรนะครับ ซึ่งยังไม่ถึงขั้นวิกฤตก็คือ 0.9 เมตรนะครับ ก็เลยเปิด 1 เครื่องแต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องสูบน้ำมีถึง 3 เครื่องเลยก็นะครับพร้อมนะครับในการรับมือปริมาณน้ำที่จะอาจจะมาเพิ่มขึ้นด้วยจากมวลน้ำเหนือ หรือว่าน้ำทะเลหนุนด้วยนะครับ ก็มาติดตามแล้วก็อัปเดตข้อมูลให้นะครับ
ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ แม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจ แต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไป
บางคนสงสัยนะ